สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ พาเพื่อนๆมาดู บอนสี ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ที่ ช่องเกษตรแฟมิลี่ SMK เกษตรแฟมิลี่ได้ส่งมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ งามงามใบเบ้อเริ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ ยายสมบอกว่าต้นนี้ชื่อว่าฮองเฮานะคะ นี่ค่ะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา ผ่าเขานะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะ รากเขาทะลุกระถางแล้วนะคะ ถ้าไม่ผ่าก็ต้อง เปลี่ยนกระถางเป็นกระถางใหญ่นะคะ ได้มา3หน่อนะคะ ตอนนี้ก็ตรงนี้2หน่อนะคะ แต่เอาไว้ที่ เรือนเพาะชำสำหรับเอาไว้โชว์อีก1กระถางนะคะ ส่วนกระถางนี้ก็ จะมาตัด ผ่าเขาแล้วนะคะ สวยมากๆเลยใจไม่ค่อยดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เจอของสวยแล้วใจอ่อนไม่ค่อยอยากจะไปทำร้ายเขานะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ รากเขาออกเต็มกระถางแบบนี้แล้วนะคะ ก็เลยจะมาลองทดลองนะคะ ทดลองดูนะคะ พอเห็นของสวยแบบนี้บ้านไร่วังพยอมไม่กล้าเสี่ยงนะคะ ปกติแล้วจะผ่าแต่เพาะ หัวที่ใบเขายุบแล้วนะคะ กระถางนี้ ต้นใหญ่อวบนะคะ ใบสวยมากๆนะคะ แต่หัวเขามีเล็กนิดเดียวเองนะคะ เพราะว่าตอนที่ให้มานั้น หัวเขาเล็กจริงๆนะคะ นี่ค่ะ หัวเขามีแค่ประมาณนี้เองจะผ่าได้เหรอคะ เนี่ยค่ะ ได้นิดเดียวเอง จะผ่าได้ไหมคะ แต่เขามีหน่อตุ่มตาด้วยแหละ เดี๋ยวผ่าเป็นจอมเอานะคะ ลองเสี่ยงดูนั่นแหละ ส่วนหัวนี้ ตอนแรกก็ว่าหัวใหญ่นะคะ แต่หัวเขาลอยยุบไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือขึ้นแตกหน่อคือเป็นกอใหม่หัวใหม่นะคะ หัวเก่าหายไปแล้วนะคะ ยุบไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ นี่ค่ะ กระถางแรก ล้างรากแล้วเหลือหัวเท่านี้เองนะคะ นี่ค่ะ ก็มีเขี้ยวแตกมาข้างๆนี้เยอะเหมือนกันนะคะ ข้างบนก็มีนะคะ ลองหัดฝีมือ เล่นต้นไม้สวยก่อนเลยใจละลายซะละมั้งคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ผ่าเขานะคะ หัวบอนเพิ่งจะเอาขึ้นมาใหม่ หัวกรอบกรอบ กรอบกรอบกรอบน่ากินมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ลากเขาแทงไปใน กับ กาบมะพร้าวสับนะคะ ยังมีเขี้ยวออกขึ้นมาข้างๆของจอมนี้นะคะ อีก 3-4 หน่อนะคะ ก็ต้องรอเลี้ยงรอลุ้นกันนะคะ ตอนนี้เราผ่าแล้วนะคะ ก็ได้มา 16 ชิ้นนะคะ ที่มี เขี้ยวพอที่จะออกมาเป็นหน่อได้นะคะ ก็มารอดูความสามารถของบ้านไร่วังพยอมนะคะ มือใหม่หัดขับนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ ตามประสงค์หรือเปล่านะคะ ต้องรอลุ้นในอีก2 เดือนข้างหน้านะคะ ส่วนอันนี้เราก็ จะเอาตัวจอมของเขาใส่กระถางไว้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้เขาสวยงาม อีกครั้งหนึ่งเอาไว้โชว์นะคะ มือใหม่หัดขับนะคะสำหรับบ้านไร่วังพยอมที่จะมา ผ่าหัวบอนอย่างจริงจัง แล้วก็เป็นบอนมีราคานะคะ ปกติบ้านไร่วังพยอมจะผ่าบอนเฉพาะบอนโบราณบอนบ้านๆนะคะ ไม่มีราคาอะไร แต่ก็พอจำหน่ายได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ยังสวยสดงดงามเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ก็ต้องเอาหลบไว้ในร่มไม้นะคะ ปกติบ้านไร่วังพยอมจะไม่ค่อย ผ่าหัวบอนที่เขายังมีใบสวยงามหรือว่า เพื่อนๆคนใดให้มานะคะ จะไม่ค่อยกล้าผ่าของเขานะคะ กลัวทำของเขา เสียหาย เจ้าของเขาจะเสียใจนะคะ ปกติแล้วก็จะผ่าของตัวเองที่มีปลูกไว้แต่โบราณนะคะ ก็จะ ปลูก ไว้แล้วเราก็สามารถที่จะผ่าได้ ส่วนอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เป็นบอนที่ เพื่อนๆให้มานะคะ แล้วก็มาผ่าหัวนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ